นี่เรากำลังถอดน็อตนะฮะ น็อตเพลานะฮะท่านผู้ชมครับ
แต่ก็เล็งอยู่ใส่วะ
ตอนนี้เรากำลังยกเคียงนะฮะ ยกเคียงลงนะฮะ เราจะเปลี่ยนเคียงใหม่นะฮะ เจอกับช่างหนุ่มการช่างนะฮะ
หนุ่มชิบหายการช่างเลย
อู่ธนโชตินะฮะผม นะครับเครื่องใหม่ครับ เจอกับ พี่ก๊อฟการช่างนะฮะ ตอนนี้ทำอะไรครับ
เปิดฝาครับเปิดฝา
เปิดฝาสูบใช่ไหมครับ
เปิดฝาสูบครับ
เปิดฝาวาล์ว
เปิดฝาสูบครับ
เปิดฝาสูบอ๋อ
ฝาวาล์วด้วยฝาสูบ
อ๋อ ชิกตะ
ชิคโตะ
อ๋อ
ชิคโตะ น้ำไหลจุกๆเลย
แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ติดตามด้วยนะฮะ